คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วค่ะโดยเริ่มจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้หารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยเห็นชอบร่วมกันนะคะที่จะบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนให้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยจะไม่มีการปลุกระดมมวลชนพร้อมทั้งควบคุมมวลชนของประเทศตนให้อยู่ห่างจากพื้นที่อ้างสิทธิ์ของประเทศตรงข้ามไม่น้อยกว่าห้าร้อยเมตรค่ะ ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้เดินทางไปประชุมหารือร่วมกับนายอุมเรียไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยประเทศกัมพูชาที่ห้องประชุมสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจุดผ่านแดนถาวรปอยเปตตรงข้ามจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วการประชุมครั้งนี้เป็นผลต่อเนื่องจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี สมัยพิเศษเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาที่จังหวัดเกาะกงโดยมีมติให้สองจังหวัดคือสระแก้วของไทยและบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาประสานงานใกล้ชิดเพื่อให้พื้นที่ชายแดนกลับคืนสู่ความสงบค่ะฝ่ายไทยได้เสนอข้อหารือรวม แปด ข้อ อาทิการให้มวลชนของทั้งสองประเทศถอยห่างจากพื้นที่อ้างสิทธิไม่น้อยกว่า ห้าร้อย เมตร การไม่ปลุกระดมหรือเพิ่มกำลังทหารและอาวุธหนักรวมถึงห้ามเปลี่ยนแปลงลักษณะภูมิประเทศหากมีการดำเนินการไปแล้วต้องปรับคืนสู่สภาพเดิมภายในหนึ่งวันนอกจากนี้จังหวัดสระแก้วยังยืนยันสิทธิในการออกเอกสารสิทธิที่ดินทำกินในเขตอธิปไตยไทยพร้อมกับเปิดโอกาสให้ประชาชนของทั้งสองประเทศเข้าทำกินในพื้นที่ของตนเองได้โดยห้ามเจ้าหน้าที่หรือทหารเข้าไปขัดขวางและหากเกิดปัญหาความไม่สงบประเทศที่เกิดเหตุจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบแก้ไขโดยเร็วที่สำคัญหากการเจรจาผ่านกลไก จี บี ซี ครั้งต่อไปยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้จังหวัดสระแก้วจะออกหนังสือแจ้งให้ราษฎรกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ไทยบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงต้องย้ายออกภายใน สามสิบ วันหากไม่ปฏิบัติตามไทยจะดำเนินการตามกฎหมายของราชอาณาจักรต่อไปด้านฝ่ายกัมพูชาได้ยื่นข้อเสนอให้ทั้งสองประเทศยึดผลการประชุมก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นการประชุมที่กัวลาลัมเปอร์การประชุม อาร์ บี ซี และ จี บี ซี รวมถึงให้ปฏิบัติตามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ ที โอ อาร์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พร้อมหลีกเลี่ยงการกระทำที่กระทบต่อประชาชนในพื้นที่ อย่างไรก็ตามค่ะฝ่ายกัมพูชายังไม่สามารถให้ความเห็นชอบในข้อเสนอของไทยทั้ง แปด ข้อในทันที โดยจะต้องนำเสนอต่อผู้บังคับบัญชาระดับสูงก่อน แล้วจึงจะแจ้งผลให้จังหวัดสระแก้วรับทราบในภายหลัง
และต่อมาค่ะเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางคณะ ไอ โอ ที ก็เดินทางถึงจตสสามสิบสี่บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อฟังบรรยายสรุปสถานการณ์จากผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจที่สิบสองและคณะ ไอ โอ ที ทั้งสองฝ่ายลงพื้นที่พูดคุยณแนวลวดหนามป้องกันตนเองบ้านหนองหญ้าแก้วและตรวจพื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามรื้อแนวลวดหนามโดยชุด ไอ โอ ที จากประเทศสมาชิกอาเซียนประกอบด้วยมาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เมียนมา ลาว และเวียดนาม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ณ บ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว โดยมีพันเอกชัยณรงค์กาสี ผู้บังคับชุดเฉพาะกิจที่ สิบสอง ให้การต้อนรับ และนำคณะเดินทางสำรวจพื้นที่ พร้อมกับตรวจดูลวดหนามป้องกันความปลอดภัย และมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยคณะชุด ไอ โอ ที ใช้เวลาลงพื้นที่ประมาณ สามสิบ นาที ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้มีสื่อทั้งจากไทยและต่างประเทศลงพื้นที่นำเสนอด้วย ขณะเดียวกันพลตรีซัมซุน ริซันบินมูซา ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทย ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกภูมิใจที่กองทัพไทยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทน และรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมกับชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ และยืนยันว่าประชาชนสามารถเชื่อมั่นและไม่ต้องกังวล การลงพื้นที่ครั้งนี้นับเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือด้านความมั่นคง ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจอันดีและความมั่นใจในการดูแลความปลอดภัยตามแนวชายแดนของกองทัพไทย
That is why I said anything we wait until the J B C meeting. Okay? We don't provoke. We don't say anything. We let the leaders make a decision. We let, we let the bilateral meeting make a decision. Okay? Thank you very much.
เขาบอกว่านั่นคือเหตุผลครับที่เขาเขามาที่นี่แล้วบอกให้พวกเราอดทนครับเขาไม่ได้มาเพื่อตัดสินว่าใครถูกใครผิดหรือตรงนี้เป็นของใครครับให้รอจนกว่า ด้านบนตัดสินใจครับจนกว่าการประชุม เจ บี ซี จะจัดขึ้นแล้วก็ได้ข้อสรุป
และหลังจากที่คณะ ไอ โอ ที ฝ่ายไทยเดินทางกลับเวลา สิบหกนาฬิกาฝ่ายไทยนะคะก็ได้เข้าเสริมแนวป้องกันให้มั่นคงแข็งแรงยิ่งขึ้นเวลาผ่านไปเพียงไม่นานค่ะฝ่ายกัมพูชานำประชาชนผู้ชายผู้หญิงเด็กพระสงฆ์เข้ามากดดันบริเวณแนวลวดหนามจนเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีฝ่ายกัมพูชาเริ่มเปิดฉากรื้อแนวลวดหนามโดยเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนฝ่ายไทยก็ได้เริ่มใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางในการควบคุมสถานการณ์หลังมีการเผชิญหน้ากับชาวบ้านฝั่งกัมพูชาในพื้นที่ชายแดนต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนและชาวบ้านกัมพูชาได้ถอยออกจากแนวปะทะเนื่องจากควันแก๊สน้ำตาในพื้นที่เริ่มหนาแน่นแต่ยังคงมีการตะโกนต่อว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเป็นระยะ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสอง นาทีฝ่ายไทยได้ดำเนินการวางแนวลวดหนามและเสริมความมั่นคงของพื้นที่ด้วยยางรถยนต์โดยภาพรวมเหตุการณ์กลับเข้าสู่ความสงบแต่กลุ่มกัมพูชายังคงปักหลักอยู่บริเวณชายแดนค่ะจนกระทั่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสถานการณ์ยังไม่สงบโดยทางประชาชนฝ่ายกัมพูชายังพากันปลุกระดมให้ต่อต้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็ได้ประกาศแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลาให้เจ้าหน้าที่กัมพูชาดูแลประชาชนของฝ่ายตนเองให้อยู่ในความสงบและใช้เครื่องส่งคลื่นสัญญาณเสียงนะคะเพื่อสลายการชุมนุมของประชาชนกัมพูชา ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีประชาชนกัมพูชาถอนตัวออกจากแนวปะทะและกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยถอนตัวเหตุการณ์ทั่วไปกลับเข้าสู่สภาวะปกติทั้งนี้จากเหตุการณ์บ้านหนองหญ้าแก้วฝ่ายไทยได้ใช้มาตรการควบคุมฝูงชนปฏิบัติในพื้นที่ทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงและยังคงเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงมีมวลชนบางส่วนนะคะที่ยังปักหลักดูสถานการณ์ในพื้นที่ ขณะที่เพจของกระทรวงการต่างประเทศแถลงการเกี่ยวกับกรณีการประท้วงของประชาชนกัมพูชาบริเวณบ้านหนองหญ้าแก้วกระทรวงการต่างประเทศขอย้ำประเด็นสำคัญดังนี้ค่ะข้อหนึ่งนะคะการดำเนินมาตรการดังกล่าวของฝ่ายไทยอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนการเข้ามาเพื่อพยายามขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจนทำให้เจ้าหน้าที่ไทยจำนวนหนึ่งได้รับบาดเจ็บรวมทั้งการรื้อถอนสิ่งกีดขวางของฝ่ายไทยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายไทยในหลายมาตราสอง เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้แสดงความอดกลั้นอย่างสูงสุดมาโดยตลอดและได้ใช้เวลาชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนกัมพูชาอย่างไรก็ดีค่ะยังคงมีการยั่วยุและดำเนินการรุกล้ำอย่างต่อเนื่องของฝ่ายกัมพูชาส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจำเป็นจะต้องเข้าระงับเหตุตามหลักสากลโดยใช้มาตรการที่ได้สัดส่วนและมีความเหมาะสมต่อสถานการณ์และเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายสาม การปลุกระดมยั่วยุให้ประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงและก่อความไม่สงบของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ดังกล่าวถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ทั้งสองฝ่ายให้คำมั่นที่จะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและเป็นสิ่งที่ขาดความรับผิดชอบไม่สร้างสรรค์อีกทั้งยังไม่ยึดถือผลประโยชน์และความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้งและสี่ฝ่ายไทยจึงขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชายุติการปลุกระดมและยั่วยุให้ประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงและก่อความไม่สงบในพื้นที่ดังกล่าวรวมถึงการละเว้นการกระทำใดๆที่จะเป็นอุปสรรคต่อการลดความตึงเครียดและการหาทางออกร่วมกันอย่างสันติค่ะ